เออแล้ว
ทักทายเอฟซี
แล้วเกี่ยวอย่างเขาว่าได้แล้วอย่าง
หน่อย แล้ว
สวัสดีครับ
เออ เป็นไงปลาได้ไปเยอะไหม
ได้ไปหน่อยเดียวพอกิน
พอกินนะ
อืม
ลูกติดคอป่ะ
ลูกติดคอไหม
อ่าติดคอป่ะ
ไม่ติดไม่ติด
ไอ้เลขได้ไปเลขที่ยังเนี่ย
ได้แล้วได้แล้ว
เลขอะไรอะ
เดี๋ยวขอปิดไว้ก่อนได้ไหมเดี๋ยวไปซื้อหวย
เลข เอาเลขอะไรก็แบ่งกันสิ
อะ
เลขอะไรใครถ้าไม่ได้ผมเขียนนี่แกไม่ได้นะตะแพ้ว
สี่ สี่สองสาม
อะไร
เลขที่บ้าน
สี่สามสองสี่สองสาม
สี่ สี่สองสามหมู่เจ็ด
เอ้ยถ้าไม่ได้ผมเขียนนะเกมไม่ได้หรอก
อ่า ยังไม่ลืมจะเรียกไอติมอยู่
ก็เรียกมาเลยที่
นั่นไง เรียกมาก็หลายคนเลยเนี่ย
ก็ไม่เป็นไรตอนนั้นจะเพิ่ง
ถ้าเราเดินไปหาแล้วถ้าเราเดินไปหาก็แค่คนเดียว
นั่น ขี่รถเลยติมด้วยแถวเลี้ยงติมเนี่ย
ไม่ ไม่มีเงินจ่ายค่าหนี้เขาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเรียกไอติมเรียกไอทิศบอลค่าเขียน
แกยาแกยาแกได้ปลาไปขายเขาเป็นพันเลยอะเขาว่าได้ข่าวส่งมา
เดี๋ยวจะ เอาได้ปลาพอกินได้พันก็ดี
ปลาจ็อกเกอร์อะ
ปลาปลาเน่า ไปเปิดถังทิ้งเห็นปลาช่อนอยู่ในถังอีกต่างหาก
มาช่อนใครอะ
ปลาช่อนใครก็ไม่รู้ของไอ้เมฆหรือของไอ้กิ๊กก็ไม่รู้
มันตายเลยเหรอ
ตาย ปลาชักเกอร์ก็แล้วกำลังจะก่อไฟจะเผาเปิดมาถังร้อนตายเน่า
แล้วไง เอาแกกลับก่อนเขาอะ
ต้องวิ่ง ต้องไปเทท้ายไร่
แกทำไมหนีกลับก่อนเขาอะ
ไม่ได้งานเรามี
ฝนจะตกเหรอ
งานเรามีงานเรามี
นี่ครับสัมภาษณ์ให้แล้วครับว่าปลาที่เขาได้ไปคือ
เอาไปกินพอได้กิน
ตอนได้กินเต็มหลังเลยนะ
ไม่เต็มมันก็ลังมันตรงไหนมันครึ่งลังละมันก็เต็มลังอะไรลังนะแต่มันไม่ปลามันไม่เต็มลัง อืม
แกได้ปลาคนอื่นไปด้วยเปล่า
ไม่เอาไปหรอก
ไม่ได้เอาไป
อืม เอาไปแล้วแล้วมัน
มันเน่ามันเน่าตายเลย
มันเน่า
ฮะ อะไรนะ นี่ทำสัมภาษณ์เขาหน่อยว่าเขาได้ปลาแล้วก็จะลงอีกไหมเนี่ย
เดี๋ยว แล้ว ฮะ
จะลงเอาปลาอีกไหม
ไม่แล้วพอแล้ว พอรู้แล้ว
หัวสปริงเกอร์เอาไหมครับ
บีบปลาก้าง ซื้อกินดีกว่า
เดี๋ยวไปเขียนหลายเขียนไปเอานี่ก็จะเขียนหาเหวเลย
แล้วเมื่อไรจะขึ้น ไปถ่ายไปสวน
คืออะไรรอทุเรียนแกโตกันเนี่ย
เอาโตแล้วไปพรุ่งนี้ได้กินลาบลาบไก่ต้มไก่พรุ่งนี้
ลองชวนชวนเพื่อนๆนี่เข้าไปไป
เอาไปเที่ยวพรุ่งนี้เป็นวันหยุด
มีอะไรไหม สวนอะไรนะสวนแม่อะไรนะ
แม่หน่อย ไล่สวนทุเรียน แม่หน่อย บ้านรักไทยหมู่เจ็ด
อ๋อ เออมีทุเรียนเยอะอะไรเงี้ยเหรอ
มาพอมีพอมีพอมี
อื ม
ตอนนี้ลูกขนาดนี้แล้ว
อ่ะ
ลูกรุ่นแรก
ทั้งสวนหรืออะไรลูกขนาดนั้น
ทั้งสวน
ลูกขนาดนั้นนะนะ
รุ่นแรก อ่ารุ่นแรกทั้งสวน
รวมกันทั้งสวนได้ลูกขนาดนั้น
อ่า รุ่นแรกนะฟังให้ดีรุ่นแรก
อืม
รุ่นสองนี่ใหญ่ขนาดนี้แล้วรุ่นสอง รุ่นสอง
มันเครื่องอะ
รุ่นสองเยอะอยากให้ไปดูรุ่นสองเพราะ
พิสูจน์ก็สูจน์ไปครับ
มันเครื่อง
รุ่นสองต้นนี้
เออ
สามสิบลูก
ทุเรียน
ทุเรียนสามสิบลูก
ทุเรียนแม่หน่อย
ทุเรียนแม่หน่อย
สวนแม่หน่อย
สวนแม่หน่อยรักบ้านรักไทย
เอาเขียนแก้ว
เดี๋ยวไป เดี๋ยวพาไปเที่ยวนะครับพรุ่งนี้วันหยุดวันจักรี
อืม
เดี๋ยวไปเที่ยว
ให้มาขึ้นเวร
สวน
ตัดหญ้าหญ้ายาว
ทุเรียน นะครับ
อืมจับแล้ว แล้วหมึกจะมาเมื่อไหร่แล้วหมึกอ่ะ
ก็นั่นน่ะ แล้วหมึกอะ
เรียกเรียก
จะไปย้ายน้ำก่อน
เลี้ยงไอติมหน่อยอุ้ยค่อยไป
ไปไปไป ไปกินไอติม
มานี่นายกินวันเดียวไม่อร่อยน้อง
มันมีตังค์จะไปต้องไปจ่ายหนี้เขาอีกเนี่ย
ทุเรียนโอ้ยแพรไม่มีตังค์ใครจะมีวะ
คิดดูเนี่ยเนี่ย ดูที่เนี่ย นี่เห็นไหมเนี่ย
โอ้ยได้เงินเดือนก็
โอ้โหเสีย
ไปโบกมือไป เอฟ ซีหน่อย
ซ่อมค่าซ่อมรถไปตั้งสี่หมื่นสอง
เท่าไหร่ไปไปเราเราไปดูไงนะค่าซ่อมเป็นไงนะ
ฮะ ค่าซ่อมรถขึ้นเขาหมดไปสี่หมื่นสอง
โอ้โหระเบิดเลยเหรอ
ทุเรียนปีนี้
แย่เลยเหรอ
เดี๋ยวก็ช่วย อุดหนุนทุเรียนหน่อยนะครับปีนี้
เออเอาฝากฝากเอฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวฝาก
ซีนะ
ช่วยอุดหนุนทุเรียนหน่อยนะครับของลุงแพ้วกับแม่หน่อยสวนทุเรียนแม่หน่อยบ้านรักไทยนะครับ
อ๋ออ๋อ อ๋อ เพื่อเพื่อมาซ่อมรถ
ตอนนี้จองได้ตอนนี้เปิดจองได้แล้วครับจองได้แล้ว
แต่จะได้กินหรือเปล่าไม่รู้จองได้เฉย
<laughs> จองได้แล้วครับเดี๋ยวต้องขึ้นมาดูด้วยตัวเองด้วย
อ๋ออ๋อ
ถ้าที่อยู่ไกล หรือเชื่อใจกันเดี๋ยวคอยคุยกันนะครับ
เออ เออ
เดี๋ยวเรามีจัดการส่งให้
เออส่งไปถึงเน่าพอดี
ของ ไม่ ไม่เน่าของดีถ้าเน่าเรารับประกันเป็นเราให้อีกสองเท่า
เออ เออ เฮ้ย
จากลูกนึงเราให้อีกสองลูก
เฮ้ย
ให้ฟรีด้วย
คนจริงวะ คนจริงวะ
ลูกไหนไม่ดี เสียเรารับเคลมครับ
เออ คนจริงวะแพรวะ
เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปนะครับพรุ่งนี้นะครับวันจักรีเดี๋ยวพรุ่งนี้วันหยุด
ถ่ายคู่กับทุเรียนมาเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวขายสู้กับทุเรียนเลยครับผม
อื
เดี๋ยว
ม
ขึ้นไปไลฟ์ข้างบนเลยครับ
ไปสดนะ
ไลฟ์สดข้างบนกันเลยครับดูไปดูเลยครับ
เอาไปไป พอเปลืองพื้นที่ความจำเมมวะ
เดี๋ยว กินลาบไก่เลี้ยงลาบไก่
เออไก่ใครอะ
อืม
เก็บไปล่างไก่มา
ไม่ได้เป็นลักขโมยเอ้ยไม่ใช่ขโมย
เออเอาเอาเอา
เขาให้เมื่อเช้า
แค่นี้นะฝาก เอฟ ซี ได้ติดตามช่องอะไร
อ่าขอฝาก เอฟ ซี ด้วยนะครับผมลุงแพรวช่อง
ช่องอะไร
นาวจุดนายช่างนะครับ
เออก็จะจำเกิดจะจำไม่ได้แล้วไม่เคยจะมา
บ๊ายบาย